สวัสดีค่ะ ชุมชนคนหางานค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งพนักงานประจำร้านที่ร้านอินทนิลนะคะ รับเป็นบาริสต้าค่ะ รายได้อยู่ที่เดือนละ 10,000 บาท มีบวกอื่นๆเพิ่มด้วยนะคะ ประจำที่สาขาโลตัสไชน่าทาวน์ค่ะ เพื่อนๆที่สนใจงานบาริสต้าร้านอินทนิลนะคะ ไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ ร้านอินทนิลสาขาโลตัสไชน่าทาวน์ค่ะ เปิดรับสมัครพนักงานประจำร้าน คุณสมบัตินะคะ วุฒิการศึกษาระดับม.6 ขึ้นไปค่ะ เพศหญิงอายุ 18 ปีขึ้นไป บุคลิกภาพดี รักงานบริการ มีมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะ หากมีประสบการณ์จะพิจารณาเป็นพิเศษค่ะ ลักษณะงานนะคะ เป็นงาน full time ทำงาน 6 วันต่อสัปดาห์ค่ะ จะทำเครื่องดื่มเสิร์ฟให้ถูกต้องตามมาตรฐานนะคะ เตรียมความพร้อมในการขายค่ะ แล้วก็ดูแลรักษาความสะอาดภายในร้าน มาดูผลประโยชน์ที่จะได้รับค่ะ มีเงินเดือน 10,000 บาท มีค่าล่วงเวลา OT นะคะ มีโบนัสประจำปีค่ะ แล้วก็ปรับเงินเดือนประจำปี มีประกันสังคมค่ะ แล้วก็ชุดยูนิฟอร์ม สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามได้ที่อีเมลที่แปะไว้ในคลิปนี้เลยค่ะ หรือสามารถเข้าไปติดต่อที่หน้าสาขาได้เลยนะคะ ไม่อยากพลาดข่าวสารงานใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ